สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนนะครับ การทำน้ำยา ฆ่าเชื้อโควิดนะครับ โดยใช้เครื่องเจ้านาโนนะครับ นี่ครับเครื่อง เป็นเครื่องพ่น น้ำยานะครับ จะเป็นไอ ใช้กับ USB นะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเสียบ USB แล้วก็ จะเป็นไอขึ้นมานะครับ โดยเจ้าตัวนี้ นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวการผสมน้ำยานะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว การใช้น้ำยาเนี่ยแอลกอฮอล์กับน้ำเปล่าจริงๆใช้ได้นะครับ แต่เท่าที่ผมใช้ทดลองมานะครับ เกิดอาการเขาเรียก ไอ นะครับ ไอนะครับเวลาสูดดมเข้าไปแล้วเกิดอาการแพ้ นะครับสำหรับหลายๆท่านอาจจะแพ้นะครับ ตอนนี้เราจะผสมน้ำยาแบบ ที่ ใช้ได้ตามบ้านเรือนจริงๆนะครับ ถ้าเป็นน้ำยาแอลกอฮอล์กับน้ำเปล่า นะครับน้ำยาแอลกอฮอล์กับน้ำเปล่า เวลาผสมไปแล้วนะครับ ก็ คือมีกลิ่น ค่อนข้างแสบจมูก นะครับ บางท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมีกลิ่นค่อนข้างแสบจมูก อันนี้เป็นกลิ่น นะครับหรือใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครมีใครไม่กลัวเปลืองนะครับ อันนี้เป็นกลิ่น นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มแทน นะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มตามบ้านเรานะครับ ซื้อได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพง นะครับ วันนี้เป็นแอลกอฮอล์ 99.5 นะครับ เราผสมกันก่อนเลยนะครับ โควิดนะครับ เชื้อโควิดเนี่ย มันตายที่แอลกอฮอล์ 70% นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผสม นะครับ ก็สมควรที่จะให้แอลกอฮอล์นะครับ เป็นอย่างน้อยๆสัก 70% นะครับ แต่วันนี้ผม จะมาผสมให้เป็นประมาณ 75% นะครับ เพราะว่าเราใช้ในอากาศ 4 หลอดนะครับ แต่ไปเรื่อยครับ 5 6 7 8 9 10 นะครับ ตัวนี้ 10 หลอด นะครับ เราจะ ผสมในส่วน 10 นะครับ เพื่อที่จะเข้าใจง่ายๆ นะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ 1 แล้วแต่นะครับว่าชอบหอม หอมน้อยหอมมากนะครับ ผมเอาให้หอมมากครับเพื่อที่จะนะครับไม่ได้เกิดการระคายเคืองที่ลำคอนะครับเวลาเราสูดดมเข้าไป อันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์ 99.5 ครับเราก็ผสมไปเลยครับ ตะกี้นี้เป็น รวมกับน้ำนะครับก็ประมาณ14 หลอดนะครับ ยังไม่พอนะครับเราก็เติมไป ตะกี้10 หลอดไปแล้วนะครับ เราทำให้ความเข้าใจง่ายๆนะครับ
รูปบัตรประชาชน ไม่ใช่ส่งมา
20 หลอดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปนะครับให้มันไวๆขึ้น เสร็จแล้วนะครับ นำหลอดนะครับตัวนี้จะเป็นสำลีนะครับที่มากับตัวเครื่องคนครับ คนให้น้ำยามันเข้ากันนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม นะครับแล้วก็แอลกอฮอล์น้ำ กลับด้านนะครับกลับหัวหลอดลง คนไปครับ ถ้ายังไม่มั่นใจนะครับในเรื่องความปลอดภัยเรื่องแอลกอฮอล์ เติมได้ความเหมาะสมแล้วครับ แต่ที่ผสมส่วนไปให้นี่คือ ให้แบบประหยัดนะครับ นี้เราจะมาทดลองกันนะครับ ว่า จะเป็นยังไงบ้าง จะมีแกนนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้นำหัว เจ้าเครื่องนาโนตัวนี้นะครับ เราเสียบปลั๊กก่อนก็ได้นะครับเพื่อความสะดวก เสียบ USB ไปก่อนเลยครับ เพราะถ้าเกิดว่าขันไปแล้วมันจะเสียบยากนะครับสำหรับหัวใหญ่ นะครับวางค่อยๆวางโอ้ ล้นนิดนึง ไม่เป็นไรนะครับ นี่เราใส่มาแล้วนะครับ น้ำยาคราวนี้เรามาลองเปิดเครื่องดู กลิ่นหอมครับ ไม่แสบจมูกนะครับอันนี้ ขอบอกเลยว่าไม่แสบจมูกนี่พัดเข้ามาหาตัวเลยนะครับ แถมเป็นแอลกอฮอล์ที่ ค่อนข้างจะเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับอันนี้ผม ประมาณ 75% นะครับ แล้วดูเวลามันพุ่งขึ้นนะครับ หอมครับหอม ไม่ระคายเคืองจมูกนะครับ กลิ่นใช้ได้เลยครับ หรือถ้าท่านใดชอบ กลิ่นนะครับก็ไปเลือกได้ตามต้องการนะครับถ้าเป็นกลิ่นเป็นขวดนะครับ ถ้าสั่งในเน็ตก็ประมาณขวดละ30 กว่าบาท งั้นขอรีวิวไว้แค่นี้นะครับ